อ่าโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะมาแจกรหัสโค้ดอั่งเปา TrueMoney Wallet นะครับผมแจกทั้งหมด สาม โค้ดอั่งเปานะครับใครที่ต้องการรับเงินเข้า TrueMoney Wallet หรือว่าบัญชีธนาคารนะครับในการรับโค้ดอั่งเปาเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูวิธีการรับในคลิปนี้กันเลยนะครับมีทั้งหมด สาม โค้ดนะครับใครที่ต้องการรับเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ผมนิดนึงนะครับถ้าอยากให้ผมนำโค้ดมาแจกอีกนะครับก็ฝากกดแชร์กันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการรับโค้ดในคลิปนี้กันเลยนะครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับก็จะมาแจกรหัสโค้ดอั่งเปา TrueMoney Wallet นะครับแจกทั้งหมด สาม โค้ดเลยนะครับใครที่อยากจะรับโค้ดอั่งเปาในการรับเงินเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูในคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันนิดนึงนะครับผมถ้าใครกรอกแล้วได้รับเท่าไหร่ก็ฝากคอมเมนต์ด้านล่างกันด้วยนะครับในการถอนเงินเนี่ยมี สอง วิธีให้เราเลือกถอนนะครับเราจะเลือกถอนเป็น TrueMoney Wallet หรือว่าจะถอนเป็นในส่วนของการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารก็ได้เหมือนกันนะครับวิธีการรับโค้ดเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันในคลิปนะครับอ่าโอเคนะครับผมสำหรับการรับโค้ดอั่งเปานะครับใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการรับโค้ดอั่งเปาเลยเนี่ยเราต้องดาวน์โหลดตัวแอปกันก่อนนะครับสำหรับตัวแอปเนี่ยจะดาวน์โหลดได้บนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของตัว Google Play Store ใครที่เคยดาวน์โหลดไปแล้วเนี่ยก็รอรับโค้ดอั่งเปากันได้เลยส่วนใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดก็พิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามในคลิปได้เลยนะสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการรับโค้ดอั่งเปา TrueMoney Wallet และก็การโอนเงินเข้าธนาคารนะครับก็เป็นแอปตัวนี้เลยนะครับใครต้องการดาวน์โหลดเนี่ยให้เราพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้นะครับหรือว่าจะทำการกดลิงก์ดาวน์โหลดตรงคอมเมนต์ปักหมุดก็เลยได้นะครับก็จะมีแนบไว้ให้ตรงคอมเมนต์ด้วยนะครับก็สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับพอเราดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่เคยสมัครนะครับผมผ่านในส่วนของแอปนี้เลยเนี่ยก็ทำการดูคลิปวิธีการสมัครด้านล่างก่อนได้นะครับผมจะมีคลิปวิธีการสมัครไว้ให้ สามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับว่าสมัครแบบไหนอย่างไรใช้งานอย่างไรได้ตั้งแต่คลิปที่หนึ่งก่อนได้เลยนะครับสำหรับคนที่เคยสมัครอยู่แล้ว หรือว่าสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะแนะนำแต่ละเมนูก่อนนะครับว่าใช้งานแบบไหนทำอย่างไรแบบคร่าวๆแล้วกันเนาะเริ่มจากเมนูหน้าแรกนะครับเมนูที่หนึ่งด้านล่างซ้ายมือนะครับกดมาที่สามขีดด้านบนซ้ายมือก่อนเลยนะครับตรงนี้เนี่ยจะมีการเชิญนะครับการกรอกโค้ดนะครับในส่วนของรหัสเชิญแล้วก็โค้ดอั่งเปานะครับเหรียญเกียรติยศ Arena X นะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของการเข้าแฟนเพจนะครับ feedback นะครับตั้งค่าออกจากระบบประมาณนี้เลย ให้เราเนี่ยมากดที่เมนูการกรอกรหัสเชิญกันก่อนนะครับการกรอกรหัสเชิญตรงนี้จะไม่ใช่โค้ดอั่งเปานะรหัสเชิญตรงนี้เนี่ยจะเป็นรหัสการเชิญเพื่อนนะครับมีของเพื่อนใช้ของเพื่อนก่อนได้ จะใส่ของใครก็ได้นะครับอันนี้ไม่ได้บังคับเนาะจะใส่หรือว่าไม่ใส่ก็ได้ตามความสะดวกของตัวเพื่อนๆได้เลยนะครับประมาณนี้สำหรับในหน้าแรกนะครับก็จะมีการทำภารกิจตรงนี้นะครับที่มันขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นการทำภารกิจนะครับส่วนอันที่สองตรงนี้นะครับจะเป็นในส่วนของการเข้าร่วมโปรแกรมนะครับในส่วนของเงินปันผลนะครับจากการแชร์หรือว่าการโฆษณานะครับเราสามารถทำการเข้าร่วมปันผลตรงนี้ได้เลยนะครับเคยทำคลิปอัปเดตชี้แจงให้เรียบร้อยแล้วนะครับต่อมาตัวที่สามนะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของการเชิญเพื่อนหรือว่าการแนะนำสร้างรายได้เพิ่มเติม ทุกคนสามารถทำตรงนี้เพิ่มได้ในการรับรางวัลนะครับต่อมานะครับผมตรงนี้เนี่ยจะเป็นตัวสัตว์เลี้ยงของเรานะครับในการ ทำเงินนะครับในส่วนของการปันผลเหรียญให้เราด้วยนะครับเมื่อเราสมัครครั้งแรกฟรีเนี่ยมันจะได้รับตัวสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยฟรีหนึ่งตัวเราสามารถใช้ตัวนี้เนี่ยในการปันผลของเราได้เหมือนกันนะครับต่อมานะครับตรงนี้จะเป็นรางวัลสูงสุดนะครับก็คือจะมีเกมต่างๆให้เราเลือกดาวน์โหลดติดตั้งเพิ่มเติมนะครับเราสามารถกดตรงดูเพิ่มเติมตรงนี้ได้ในการเลือกดาวน์โหลดแอปนะครับแล้วก็จะมีคัดสรรมาเพื่อคุณนะครับกดดูได้เลย Arena X นะครับก็คือการเข้าร่วมในส่วนของทัวร์นาเมนต์เนาะสามารถกดเข้าไปดูได้นะครับคำแนะนำทุกๆวันนะครับก็สามารถกดเช็ครายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยเมนูที่สองนะครับก็จะเป็นในส่วนของร้านแอปต่างๆที่เราสามารถกดเข้ามาดาวน์โหลดในการทำภารกิจได้นะครับในส่วนของการเล่นเกมตรงนี้เนี่ยจะมีเว็บนี้นะครับสอง สาม สี่นะครับจะเป็นเหมือนกับการเดิมพันนะครับโดยการใช้เงินในการเล่นก็ควรระวังนิดนึงถ้าเราจะใช้ในการเล่นเนี่ยก็ควรที่จะดูให้ดีแล้วก็ประเมินความเสี่ยงด้วยตัวเราเองนะครับอันนี้ผมก็จะไม่สนับสนุนเท่าไหร่นะครับในการเล่นนะเพราะว่ามันเสี่ยงในการที่เราจะเอาเงินไปเสียมากกว่านะครับต่อมากดดูเพิ่มเติมตรงนี้ได้นะครับถ้าเราต้องการรับคะแนนนะครับอยากจะได้รับคะแนนเนี่ยเราก็กดเข้าไปดูว่าตัวเกมนี้เนี่ยมันมีภารกิจอะไรให้เราทำบ้างแล้วก็มันยากแค่ไหนในการทำภารกิจเนาะแอปนี้นะครับผมให้สวัสดิการใหม่นะครับสูงสุดถึงเจ็ดร้อยหกสิบเก้าเหรียญบูนะครับหรือประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งสอง สตางค์นะครับแล้วก็กดเข้าไปดูได้นะว่าภารกิจเนี่ยเขาให้เราทำอะไรบ้างนะครับหนึ่งนะครับเป็นการบริจาคมูลค่านะครับอันนี้ดำเนินอยู่แล้วนะแล้วก็เล่นผ่านระดับเลเวลนะครับก็เข้าไปเล่นได้นะครับในการเริ่มระดับเกมนะครับประมาณนี้ต่อมานะครับเรามาดูตัวสัตว์เลี้ยงนะครับผมตัวสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็จะเป็นตรงนี้นะครับจะมีตัวสัตว์เลี้ยงของเรานะครับที่เราได้มาฟรีก็คือตัวแรกนะครับส่วนตัวนี้นะครับเป็นการซื้อโดยการใช้เงินจริงในการซื้อนะครับเมื่อเราเล่นเกมไปเรื่อยๆนะครับเรามีรายได้มากพอนะครับเราจะเอามาซื้อสัตว์เลี้ยงก็ได้ในการเพิ่มรายได้ของเรานะครับแต่ไม่แนะนำให้เราเอาเงินที่เรามีอยู่เนี่ยเติมเข้ามาซื้อนะให้เราใช้เงินในเกมที่เรามีในการซื้อก็ได้นะครับตัวสัตว์เลี้ยงตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มรายได้นะครับตามระดับเปอร์เซ็นต์ตามระดับเลเวลของตัวสัตว์เลี้ยงของเราด้วยนะเราต้องกดใช้นะครับถึงมันจะขึ้นตรงหน้าหลักนะครับกดอัปเกรดเพื่อเพิ่มระดับเลเวลของตัวสัตว์เลี้ยงของเราได้นะครับโดยการใช้ตัวเพชรสีม่วงเนี่ยในการซื้อระดับตัวเลเวลที่เหมือนกันนะครับอย่างเช่นเลเวลสิบสี่ผมก็ซื้อมาแล้วก็จับมันรวมกันแบบนี้จนมันขึ้นเป็นเลเวลสิบแปดหรือว่าขึ้นระดับไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับเมนูที่สี่ก็จะเป็นในส่วนของการเชิญเพื่อนเนาะอันนี้ผมได้พูดไปแล้วนะครับก็ข้ามเลยแล้วกันต่อมาเป็นกระเป๋าตังค์นะครับกระเป๋าตังค์เนี่ยจะเป็นกระเป๋าที่จะเอาไว้ใช้ในการขายคะแนนนะครับหรือว่าขายเหรียญ X เหรียญ Blue นะครับผมคือตรงนี้นะครับขายเป็นในส่วนของเหรียญ ยู เอส ดี ที นะครับหรือว่าดอลลาร์นั่นเองนะครับเวลาเราขายเนี่ยก็จะมีเมนูการค้าขายตรงนี้นะครับเราก็กดขายได้เลยถ้าเราต้องการขายเหรียญอะไรเราก็กดเข้าไปที่เหรียญนั้นก่อนแล้วก็กดฝั่งด้านขวามือนะครับมันจะเขียนคำว่าขายนะครับแล้วก็กดขายทั้งหมดไปเลยนะครับสมมติผมจะขายเหรียญบูเนี่ยผมจะขายได้อยู่ที่ หนึ่งจุดสอง ดอลลาร์นะครับประมาณ เจ็ดพัน หกร้อยยี่สิบแปด คะแนนนะครับประมาณนี้เมื่อเราทำการขายเสร็จเรียบร้อยนะครับมันจะมีคำว่าถอนอยู่นะครับเราก็กดคำว่าถอนได้เลยในการถอนเนี่ยก็คือให้เราเลือกนะครับด้านบนตรงนี้จะมีธุรกรรมที่รวดเร็วแล้วก็เป็น ซี ทู ซี นะครับสำหรับธุรกรรมที่รวดเร็วนะครับขั้นต่ำเริ่มต้นอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง ดอลลาร์นะครับหรือประมาณ สาม บาทไทยเนาะในการถอนขั้นต่ำนะครับผมมีอยู่ที่ สามสิบหกจุดหกศูนย์ นะครับประมาณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด บาท อันนี้ผมยังไม่ถอนนะสำหรับการเลือกขายแบบ ซี ทู ซี เนี่ยก็จะมีตลาดที่เขารับขายอยู่ที่เป็นร้านค้าเนาะเป็น Binance เป็น KuCoin เป็นอ่า โอ เค เอ็กซ์ นะครับก็สามารถดูได้ตามตลาดตรงนี้เลยนะครับเรทราคานะครับก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ บาทต่อหนึ่งดอลลาร์เนาะต่อมาเรามารับโค้ดในส่วนอั่งเปากันนะครับกดมาที่เมนูหน้าแรกนะครับแล้วก็กดเข้าไปที่โค้ดอั่งเปากันเลยตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการแลกโค้ดอั่งเปารู้ครับในส่วนของการกรอกโค้ดเนี่ยผมจะแจกทั้งหมดสามโค้ดเลยในคลิปนี้นะครับทั้งหมดสามโค้ดนะลงในช่องนี้นะครับก็ใครที่ดูคลิปอยู่นะครับก็ให้เรากดหยุดคลิปไว้แล้วก็ค่อยเข้าไปพิมพ์ในส่วนของตัวแอปกันนะอ่าโอเคนะครับสำหรับโค้ดแรกนะครับผมก็ให้เราพิมพ์ตามนี้ได้เลยนะครับในส่วนของตัวโค้ดเนี่ยผมต้องได้รับจากแอดมินเท่านั้นนะผมไม่สามารถทำการสร้างโค้ดได้ด้วยตัวเองนะครับกดแลกโค้ดได้เลยโอเคนะครับตัวนี้ผมได้รับมาที่ สี่สิบสามจุดศูนย์แปด เหรียญบูนะครับเราก็กดกลับมาเช็คดูในบัญชีของเราได้เลยนะครับเราก็กลับมาดูตรงคะแนนของเรานะครับตัวนี้กดเข้าไปนะตัวนี้เนี่ยมันก็จะขึ้นนะครับรายได้โค้ดอั่งเปานะครับนี่เลยคือรายได้ที่เรากดกรอกไปเมื่อกี้นะครับต่อไปนะครับโค้ดที่สองนะครับกดมาที่เดิมนะครับโค้ดอั่งเปานะอ่าโอเคนะครับในส่วนของโค้ดที่สองนะครับก็ให้เราพิมพ์ตามนี้ได้เลยนะครับใครที่ดูไม่ทันเนี่ยก็กดหยุดคลิปไว้ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยกดเข้าไปพิมพ์นะกดแลกรับเหมือนเดิมนะครับอันนี้แลกไม่สำเร็จนะครับพบโค้ดนี้อั่งเปานี้ถูกตรวจสอบหรือไม่นะครับอ่าตัวนี้นะครับก็ผมได้กรอกตามที่ได้รับมานะครับถ้ามันผิดพลาดเนี่ยก็ตรงนี้เลยนะครับตัวนี้เปลี่ยนเป็นตัว B นะครับอันนี้ต้องขออภัยด้วยนะผมผิดเองนะครับให้เราพิมพ์ใหม่นะครับผมตามนี้นะครับผม ห้าสาม บี อาร์ วาย หนึ่งสี่ นะครับกดแลกโค้ดใหม่อีกรอบนะครับเมื่อกี้ใส่เป็นตัว D เนาะครั้งนี้เนี่ยได้มาที่ เจ็ดสิบ นะครับจุดแปดหกนะครับก็กดกลับไปเช็คดูเหมือนเดิมว่าตัวที่เรากดรับมาเนี่ยมันเข้าหรือเปล่านะครับในส่วนของตัวโค้ดอั่งเปาเนาะนี่เป็นโค้ดอั่งเปาสองอันเลยที่เรากดรับมาเมื่อกี้นะครับต่อไปเป็นโค้ดที่สามนะครับก็ทำเหมือนเดิมนะกดเข้ามาที่โค้ดอั่งเปาแล้วก็พิมพ์ลงในช่องเหมือนเดิมนะครับสำหรับโค้ดที่สามก็ให้เราพิมพ์ตามนี้เลยนะครับนะเดี๋ยวตรวจสอบอีกรอบนะครับว่ามันไม่ผิดเนาะโอเคนะครับก็กดแลกรับได้เลยนะครับใครที่ดูไม่ทันก็กดหยุดคลิปไว้ก่อนนะโอเคนะครับเมื่อกี้ได้รับไปเจ็ดสิบนะครับครั้งนี้ก็ได้รับมาอีก หกสิบจุดศูนย์แปด นะครับก็กดเช็คเหมือนเดิมนะเช็คดูนะครับก็นี่คือยอดที่เราได้รับมานะครับตรงนี้เลยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการรับโค้ดอั่งเปานะครับถ้าใครกรอกแล้วได้รับเท่าไหร่ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับเราสามารถนำไปขายได้เลยให้มันเป็นค่าเงินดอลลาร์แล้วก็ ทำการถอนเข้า TrueMoney Wallet หรือว่าธนาคารได้เลยนะครับ ขั้นตอนการถอนเงินผมได้ทำคลิปสอนไปทั้ง สอง วิธีแล้วสามารถดูได้เพิ่มเติมด้านล่างนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะครับ ถ้าต้องการให้นำโค้ดมาแจกอีกนะครับ ก็ฝากแชร์นี้ออกไปนะครับ ถ้าคลิปมียอดสนใจค่อนข้างเยอะเนี่ยทางแอดมินเนี่ยเขาก็จะเข้ามาดูนะครับ ถ้ามีคนสนใจเยอะก็จะนำโค้ดมาแจกให้อีกนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ